สวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับทางผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นกำจัดแมลงที่ดีรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในท้องถิ่นไทยนะครับ ก็คือ SOLO PORT 423 นะครับ เครื่องนี้ดียังไงนะครับ เครื่องนี้นะครับก็สามารถตอบโจทย์ของทุกปัญหาเกี่ยวกับแมลงได้เลยครับ สามารถพ่นกำจัดแมลงได้ทุกชนิดเลยครับ ยุงมดมอดแมลงสาบปลวก ผึ้ง มด หนอน รวมถึงพ่นฆ่าเชื้อโรคด้วยนะครับ ตัวนี้ครับก็มีหัวพ่นให้หลายหัวด้วยกันครับ ก็มีหัวพ่น standard หัวพ่นฝอยละเอียด UV นะครับ ตัวนี้ก็ผ่านมาตรฐานจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ แล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายในท้องถิ่นไทยนะครับ ครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดก็เป็นผู้นำเข้ามานะครับ แล้วก็ทางเราก็มีศูนย์ซ่อมกระจายอยู่ทั่วประเทศ แล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายกระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับ ถ้าสนใจจะสั่งซื้อก็สามารถโทรมาสั่งซื้อกับบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดได้นะครับ แล้วก็เป็นผู้นำเข้าแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายนะครับ แล้วก็เราก็จัดจำหน่ายสินค้า เกือบทุกแบรนด์ในตลาดเลยนะฮะ ก็เป็นผู้นำเข้าโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ ทางเราก็ส่งได้ทั่วเอเชียเลยนะครับ ครับผม ทั้งราชการทั้งเอกชนทั้งตลาด AEC เราสามารถจัดส่งได้หมดเลยนะครับ ก็บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ